สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไอ้ปรุงนะฮะคลิปนี้ผมจะมาชวนทำขนมโมจินมข้นแบบลูกส้มกันนะครับเพื่อให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนนะฮะ สูตรนี้แป้งนุ่มหอมมันอร่อยมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าฮะ เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาทำไส้ถั่วกันก่อนเลยฮะในคลิปนี้ผมจะทำไส้ถั่วแบบเร่งด่วนนะครับโดยจะใช้วิธีหุงในหม้อหุงข้าวเอาฮะนำถั่วเขียวซีกไปล้างน้ำประมาณสัก สี่ห้ารอบนะฮะหรือล้างจนน้ำใสเลยครับเพื่อให้หายกลิ่นเหม็นเขียวและไส้ที่ออกมาก็สีสวยด้วยครับ จากนั้นก็เทน้ำเปล่าให้ท่วมถั่วเลยครับหรือกะให้น้ำสูงกว่าถั่วประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือนะฮะนำไปหุงและรอจนหม้อข้าวดีดเลยฮะ เมื่อหม้อข้าวดีดแล้วนะครับก็ให้พักเม็ดถั่วไว้ในหม้อข้าวอีกสักประมาณสิบนาทีฮะเพื่อรอให้เม็ดถั่วดูดน้ำเดี๋ยวถั่วของเราก็จะนิ่มขึ้นเองครับหลังจากที่เราพักถั่วไว้เม็ดถั่วของเราก็จะนิ่มขึ้นมากเลยครับ สำหรับส่วนผสมของไส้ถั่วนะครับก็จะมีถั่วเขียวซีกที่เราหุงไว้นะฮะกะทิผมใช้แบบกล่องครับน้ำตาลทรายน้ำมันพืชแล้วก็เกลือครับ ส่วนวิธีทำก็ผสมทุกอย่างรวมกันเลยฮะ จากนั้นก็นำไปปั่นให้ละเอียดครับ เทลงในกระทะสำหรับกวนไส้เลยครับในคลิปนี้ผมใช้เป็นกระทะเทฟลอนฮะ กวนไส้ด้วยไฟกลางอ่อนนะครับแล้วก็ให้คนตลอดเวลาเลยนะฮะ กวนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนไส้ถั่วของเราเริ่มเหนียวขึ้นฮะ เมื่อตัวไส้ได้ที่แล้วนะครับตัวไส้ก็จะเหนียวเกาะกันเป็นก้อนและร่อนออกจากขอบกระทะแบบนี้ฮะให้ลองใช้นิ้วแตะไส้แบบเร็วๆดูครับตัวไส้ก็จะไม่ติดนิ้วขึ้นมาฮะ เปลี่ยนใส่ในภาชนะอันใหม่เพื่อลดอุณหภูมิของตัวไส้ลงครับจากนั้นปิดหน้าไส้ด้วยพลาสติกใส แล้วก็กดตัวพลาสติกใสเนี่ยให้แนบไปกับตัวไส้เลยนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดเป็นไอน้ำไปเกาะบนตัวพลาสติกที่จะกลายเป็นหยดน้ำหยดลงบนตัวไส้ฮะจะทำให้ไส้ของเราเสียได้ง่ายครับแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทเลยครับ หลังจากตัวไส้เย็นสนิทแล้วนะฮะก็แบ่งเป็นก้อนก้อนละสามสิบกรัมครับ และก็ปั้นเป็นก้อนกลมพักไว้ฮะ เตรียมแป้งโมจิกันต่อเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดา นมข้นหวานเนยสดและก็นมสดครับผสมส่วนที่เป็นของเหลวรวมกันก่อนเลยฮะคือนมข้นหวานกับนมสด คนให้เข้ากันพักไว้ก่อนครับ จากนั้นร่อนแป้งเค้กผงฟูและเบกกิ้งโซดารวมกันลงในอ่างผสมเลยฮะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ จากนั้นเทในส่วนของเหลวลงไปฮะ คนรวมกันเลยฮะ เมื่อพอเข้ากันดีก็นวดต่อด้วยมือจนหมดฝุ่นแป้งเลยครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ฮะ จากนั้นก็ใส่เนยเค็มต่อเลยครับ นวดรวมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยฮะ พอเนยเริ่มละลายตัวแป้งก็จะมีลักษณะเหลวลงฮะ แล้วก็จะติดมือแบบนี้ครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวแป้งไปพักต่ออีกทีครับ เดี๋ยวเราจะพักตัวแป้งที่นวดเข้ากันดีแล้วนะฮะ ไว้ประมาณสักสองชั่วโมงครับ พักเพื่อให้ตัวแป้งดูดของเหลวเข้าไปครับ ตัวแป้งก็จะเฟิร์มขึ้น แล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้ฮะ หลังจากที่เราพักตัวแป้งเสร็จแล้วนะครับ แป้งของเราก็จะสามารถปั้นได้แล้วนะฮะ ให้แบ่งแป้งเป็นก้อน ก้อนละ ยี่สิบห้า กรัมครับ จากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมๆพักไว้ฮะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็หาอะไรมาคลุมแป้งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้แป้งของเราแห้งฮะ นำไส้ถั่วมาห่อด้วยแป้ง แผ่แป้งเป็นแผ่นกลมๆแล้วก็วางไส้ไว้ตรงกลางฮะ หลังจากนั้นก็วางแผ่นแป้งไว้ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ และใช้นิ้วโป้งอีกข้างกดไส้ลงไปฮะ ในขณะที่เราใช้นิ้วโป้งดันไส้ลงไปนะฮะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อีกข้าง ก็ให้ดึงแป้งขึ้นมาปิดให้สนิทครับ จากนั้นก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆเลยครับ นำไปวางเรียงบนถาดอบให้ห่างกันพอประมาณนะครับ ใช้นิ้วจิ้มด้านบนตัวขนมเบาๆให้เป็นรอยบุ๋มเล็กน้อยนะฮะ เพื่อเอาไว้สำหรับทำขั้วลูกส้มครับ ตัวขั้วลูกส้มผมจะใช้เป็นสีเขียวแก่นะฮะ โดยใช้ปลายตะเกียบจุ่มสี แล้วก็นำไปแตะตรงกลางรอยบุ๋มฮะ จากนั้นก็นำไปเข้าเตาอบเลยครับ เราจะอบด้วยไฟบน หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ไฟล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลานานประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ระหว่างการรออบเดี๋ยวเรามาเตรียมไข่สำหรับทาหน้าขนมกันต่อฮะ ส่วนผสมก็จะมีไข่แดง นมสด สีผสมอาหารสีส้ม และก็สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ครับ ผสมนมสดกับไข่แดงคนให้เข้ากันก่อนฮะ หยดสีผสมอาหารสีเหลืองและสีส้มลงไปเลยฮะ การเป็นสีส้มอมเหลืองครับ เมื่ออบจนครบเวลาก็นำขนมมาทาไข่ที่เตรียมไว้เลยครับ ทาหน้าขนมด้วยไข่ประมาณ สองถึงสาม รอบครับ ส่วนในคลิปผมทาสามรอบฮะ จากนั้นนำไปอบต่อเพื่อให้ไข่สุก โดยใช้ไฟบน หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาอย่างเดียวนะครับ ใช้เวลาอบนานประมาณ สาม นาทีฮะ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำขนมออกมาพักไว้ให้เย็นเลยครับ เมื่อตัวขนมเย็นแล้วนะครับ ก็นำไปเก็บไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทนะฮะ พักขนมไว้ประมาณ สาม ชั่วโมง ตัวเปลือกของขนมเนี่ยก็จะนิ่มขึ้นมากเลยครับ เท่านี้เราก็ได้ขนมโมจิลูกส้มแบบเปลือกนุ่มๆแล้วนะฮะ นุ่มทั้งเปลือกนุ่มทั้งไส้ หอมมันอร่อยมากๆครับ แล้วอย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการทำขนมนะฮะ